สวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วจ้าช่องเอ๋เรือนทอมาเผยแผ่บารมีใน EP ที่ 2 กันนะคะ เผยแผ่บารมีของหลวงปู่นะคะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มาเผยแผ่กันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังรอที่จะบูชาวัตถุมงคลนะคะ ก็เตรียมได้เลยนะคะใน EP ที่ 2 นะคะ EP ที่ 1 EP ที่ 2 เนี่ย บางรายการราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ตามที่เอได้แจ้งไว้เนาะว่าราคาเนี่ยจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเป็นไปตามต้นทุนนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาเนาะบูชาวัตถุมงคลไปนะคะ ใครที่บูชาวัตถุมงคลที่ช่องเอ๋เรือนทอก็เท่ากับว่าได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ที่เอเลือกที่จะทำบุญกับหลวงปู่ เพราะว่า มั่นใจได้ว่าหลวงปู่เนี่ยได้นำเงินที่ได้ไปเนี่ยไปทำบุญต่อนะคะทำอย่างไรนะคะ หลวงปู่เนี่ยเมตตาไป ให้ทุนเด็กนะคะ ทุนการศึกษาเด็กบ้าง ร่วมสร้างโรงเรียนบ้างนะคะ ช่วยสร้างโรงพยาบาล แล้วก็มูลนิธิต่างๆนะคะ รวมถึงภัยน้ำท่วมที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ยังไม่ผ่านไปเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมีช่วงวิกฤตอยู่บ้างเนาะ หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตานะคะ ไปร่วมบุญด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้เลยที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสนักเรียนนะคะ หลวงปู่ก็ได้มีการ ร่วมช่วยเหลือนะคะ นั่นแสดงให้เห็นว่า เงินที่พวกเราได้ทำบุญไปเนี่ย หลวงปู่ได้ทำบุญต่อนะคะ นั่นก็ แสดงว่าเราเนี่ยได้ทำบุญร่วมกับหลวงปู่ด้วยเนาะ ทำไมถึงมั่นใจว่าบูชาช่องเอแล้วได้ทำบุญกับหลวงปู่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอจะบูชาวัตถุมงคลมาจากวัดโดยตรงนะคะ ก็คือวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ส่วนธรรมอุทยานเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยได้บูชามาเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เนาะ <laughs> ที่ได้จากวัดพระธาตุหมื่นหินก็เนื่องด้วยว่า ไปต่อแถวที่นั่นนะคะ แล้วก็ที่ราคาสูงกว่าวัดก็เพราะว่า มีการจ้างเนาะ มีการจ้าง พี่ๆน้องๆที่อยู่แถวนั้นนะคะ ต่อแถวให้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทางวัดจะมีการจำกัดจำนวนเนาะ เนื่องจากว่าที่จะกระจายนะคะ จะกระจายให้เพียงพอต่อ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทุกท่านนะคะ ทีนี้เอได้มาเอก็เอามาเผยแผ่ต่อนะคะ เผยแผ่บารมีต่อ ก็ราคาก็เลยไม่เท่ากับวัดโดยตรงนะคะ ถ้าออกจากวัดโดยตรงเลยเนี่ย บางรายการเนี่ย100ก็มี200ก็มี300ก็มีนะคะ ไปจนถึงราคาหลักพันเลยนะคะ มีหมดนะคะ มีหมด ตอนนี้พระบูชานะคะ ได้ทำการปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ พระบูชานะคะ เดี๋ยวจะแจ้งวันจัดส่งอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้พระอยู่ในมือก่อนนะคะ รอให้พระมาถึงก่อน เราก็จะเช็คความเรียบร้อยขององค์พระก่อนนะคะสำหรับ พระบูชาขนาด5นิ้วนะคะที่เอ๋ได้มา2องค์นะคะ มีพี่ได้บูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือ รอพระมาถึงเราก็จะส่ง เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะมาที่เรื่องของกำไลนะคะ กำไลปีเสียเนี่ยออกมาได้ในหลายรูปแบบเลยนะคะตอนนี้เอ๋ได้มามี3รูปแบบด้วยกันนะคะ มีแบบนี้ แบบนี้นะคะ เป็นยางยืดนะคะเขาจะเป็นยางยืดสามารถใส่ข้อมือได้ ยืดแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปใส่ข้อมือถ้าใครกลัวว่ายางยืดเนี่ยจะใช้ไม่ทนนะคะเราก็สามารถเอาไปให้ช่างที่เขาร้อยเอ็นเป็นนะคะเอาไปร้อยเอ็นให้นะคะก็จะคงทนถาวรแน่นอนนะคะ รายการนี้แบ่งที่200บาท200 บาทนะคะปีเสียรุ่นแรกต่อไปปีเสีย รุ่นที่2นะคะเขาจะมีความแตกต่างของเขานะคะ ดูแบบที่1กับแบบที่2นะคะ มีความแตกต่างของเขาแล้วก็ราคาที่ได้มาก็ไม่เท่ากันนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นยางยืดเช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้250 บาทนะคะ250 บาท ไปพร้อม รูปหลวงปู่แล้วก็คาถาด้านหลังเลยนะคะ อันนี้มีความพิเศษนะคะ ตัวกำไลเขาจะเป็นเหล็กไหลเป็นเหล็กไหลดูดซับนะคะ เป็นเหล็กไหลแบบนี้เลยแล้วก็ มีความโดดเด่นตรงนี้นะคะปีเสียตรงนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ นะคะเขาจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะปีเสีย2ตัวนี้นะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะเห็นไหมคะตอนแรกเป็นสีเขียวตอนนี้โดนอุณหภูมิที่มือของเอ๋เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะเห็นไหมคะ เริ่มเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวลองไปใส่กันดูนะคะว่าเขาจะมีสีอะไรบ้าง ตามนี้เนาะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวที่อยู่ขวามือของเอที่อยู่ซ้ายมือเขากำลังเปลี่ยนนะคะกำลังเปลี่ยน รายการนี้นะคะแบ่งบูชาที่ EP 2นะคะ390 บาทเท่านั้นนะคะ390 บาทเท่านั้นแต่ละ EP เนี่ย อาจจะไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับต้นทุนที่ได้มาเนาะ แล้วก็รายการต่อไป กำไลปีเสียก็มีด้วยกัน3แบบแค่นี้นะคะต่อไปเป็นกำไลเหล็กไหลดูดซับนะคะ กำไลเหล็กไหลดูดซับเขาจะ มียันทุกเม็ดนะคะเขาจะมียัน นี้เป็นยันแก้วสารพัดนึกนะคะ แล้วก็จะมีแตกต่างอยู่3เม็ดด้วยกัน เดี๋ยวเอกกำลังหาให้นะคะใน3เม็ดนี้มีความแตกต่างก็คือ มีโค้ดสล มีรันเลข number นะคะแล้วก็มีคำว่าหมื่นหิน มันหายากนิดนึงเพราะว่า ตัวเล็กนะคะมันหายากนิดนึง เสียเวลานิดนึงนะคะนี่เลยเจอแล้ว เห็นไหมคะตรงนี้มีคำว่าหมื่นหิน นะคะหมื่นหินแล้วก็เขาจะเรียงกันอยู่3เม็ดเลยนะคะ อันนี้เขาจะเป็นเลข run number นะคะ เป็นเลข run number มันมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันสะท้อนนะคะ เห็นไหมคะ เขามีเลข run number แล้วก็ เม็ดนี้เขาจะมีคำว่าสอรอแบบนี้นะคะ สอรอแบบนี้3เม็ดนี้จะแตกต่างนะคะส่วนเม็ดอื่นเขาจะมียันแบบนี้นะคะไอ้ขาวๆที่เห็นเนี่ยคือเป็นแสงสะท้อนจากไฟนะคะสะท้อนจากไฟ เดี๋ยวเอามือบังไฟไว้ <laughs> ก็ยังเห็นแสงสะท้อนอยู่เนาะเอาเป็นว่าเอาไปชมกันนะคะเอาไปชมกันนี่เลย แสงสะท้อนสีขาวเป็นไฟนะคะพี่บางท่านบูชาไปแล้วบอกว่าน้องทำไมไม่เห็นมีสีขาวๆที่อยู่ตรงยันเลย <laughs> มันไม่ใช่นะคะมันเป็นแสงสะท้อนจากไฟดวงไฟนะคะ เป็นแสงสะท้อนจากดวงไฟ เหล็กไหลรุ่นนี้นะคะ500 บาทนะคะราคารุ่นนี้ไม่ลงเลยนะคะ500 บาทนะคะ ใครที่ต้องการจะบูชาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะหรือไม่ได้ไลน์ก็โทรมาได้นะคะที่ 0924360245ไปที่กำไลกันต่อ รายการนี้เป็นกำไล มีน้ำเต้าเป็นจี้ตรงนี้นะคะมีน้ำเต้าแล้วก็ ที่เม็ดของหยกเนี่ยเขาจะมี ยันแก้วสารพัดนึกเหมือนกันนะคะเหมือนกับกำไลเหล็กไหลเมื่อกี้นี้เลย นะคะออกที่พระธาตุหมื่นหิน เป็นยางยืดนะคะเป็นยางยืด รายการนี้แบ่งที่300 บาทนะคะ EP ที่2นะคะ300 บาทเท่านั้น รู้สึกว่า EP ที่แล้วนะคะ EP ที่1เนี่ยจะ350หรือยังไงนี่แหละเนาะ แล้วก็รายการต่อไปนะคะเป็นกำไล Tiger Eye นะคะกำไลตาเสือนั่นเองนะคะกำไล Tiger Eye เป็นยางยืดแบบนี้นะคะกำไล Tiger Eye แบ่งบูชาที่200 บาทเท่านั้นนะคะ200 บาทเท่านั้นมีไม่มากนะคะ มีไม่มากนะคะออกที่วัดพระธาตุหมื่นหิน แล้วก็รายการต่อไปรายการนี้เขาเรียกว่าตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ เป็นตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟู แต่ทำมาในรูปแบบของข้อมือนะคะ ข้อมือ พี่ๆหลายท่านบอกว่ามีขึ้นคอเยอะแล้ว ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน นี่เลยเขาก็เลยทำออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ายันเขาจะฟูขึ้นมา ฟูขึ้นมาทุกตัวเลยนะคะ ฟูฟูแบบนี้เลยนะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟู ถ้าใช้กล้องส่องก็จะเห็นคำว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ อันนี้มันเบลอมันจะมองไม่ค่อยเห็น พอดีเอไม่ได้หยิบกล้องมาต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เลย มาพร้อมยันแบบนี้นะคะ ซินซินเชียงหยงนะคะ ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟู รายการนี้แบ่งที่ 390 บาทนะคะ EP นี้ 390 บาทเท่านั้น ยังอยู่กันที่กำไลนะคะกำไลมาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วกำไลนี้นะคะ เขาจะมีถุงมาให้แบบนี้ แล้วก็มีรูปหลวงปู่รายการนี้ออกที่พระธาตุหมื่นหินนะคะ เขาเรียกว่ากำไลหน้าเกี้ยวนะคะ อยู่ในมือนี้เป็นเกี้ยวเงินนะคะ เกี้ยวเงินกำไลหน้าเกี้ยวนะคะ เป็นกำไลหน้าเกี้ยวได้มาเกี้ยวเงินกับเกี้ยวทองนะคะ เกี้ยวเงินกับเกี้ยวทอง เกี้ยวนาคเนี่ยไม่มีของแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะได้มา2เกี้ยว เกี้ยวเงินกับเกี้ยวทองนะคะรายการละ เดี๋ยวนะคะ ขอดูราคาแป๊บหนึ่ง350 บาทเท่านั้นนะคะ EP นี้ 350 บาทเท่านั้น รีบๆกันเลยนะคะ รีบๆกันเลย เพราะว่าราคาในแต่ละรอบเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีการปรับราคากันแล้วนะคะหลวงปู่ท่านเมตตาให้ปรับราคานะคะ บางรอบก็ราคาขึ้น บางรอบก็ราคาลงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็น EP 2 แล้วรีบเลยนะคะ เพราะว่าราคาเบามาก 350 บาทเท่านั้น ต่อไปเป็นเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้มีอยู่2รุ่นด้วยกันนะคะ เป็นเบี้ยแก้ที่ออกที่พระธาตุหมื่นหินเบี้ยแก้นี้ก็จะได้รูปภาพ แล้วก็มีสายสิญจน์นี่นะคะ สายสิญจน์นี้เอาไปผูกแขน ผ่านพิธีทุกรายการนะคะ ทุกรายการที่เอ๋นำมาเผยแผ่เนี่ย ผ่านพิธีปลุกเสกจากหลวงปู่ทุกรายการเลยนะคะ ประกันแท้ให้ 1,000,000% จากวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะข้างหลังเขาจะเป็นตะกรุดนะคะ แจ้งเลยนะคะว่าเบี้ยแก้เนี่ย ถ้าเป็นเบี้ยแก้แบบนี้เป็นเบี้ยแก้ที่สั่งทำจากโรงงานนะคะ แล้วก็หลวงปู่เนี่ย อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะปลุกเสกเองที่วัดพระธาตุหมื่นหิน เนื่องด้วยเบี้ยแก้ที่ทำจากปลอดเนี่ยมีต้นทุนที่สูงนะคะหลวงปู่ท่านก็เลยเมตตา ให้ นำเบี้ยแก้ให้ไปสั่งเบี้ยแก้จากโรงงานเนี่ย มาแล้วก็ปลุกเสกหลวงปู่บอกว่าใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าหลวงปู่เป็นคนปลุกเสกเอง นะคะหลวงปู่เป็นผู้ปลุกเสกเองเพราะฉะนั้นขึ้นคอได้แบบสบายใจนะคะเพราะเอก็ใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่200 บาทนะคะ นี่เลย ให้ชม <laughs> ไม่ได้โม้นะคะว่าตัวเองไม่ได้ใช้นี่ ใช้จนเชือกเขาเริ่มเก่าแล้วนะคะ คู่กับสาลิกานะคะคู่กับสาลิกา อันนี้เป็นของเอที่เอขึ้นคอนะคะที่เอขึ้นคออยู่เป็นประจำนะคะ เบี้ยแก้ รายการต่อไปเป็นเบี้ยแก้เช่นเดียวกันนะคะแต่รายการนี้เขาทำออกมาในรูปแบบของพวงกุญแจนะคะ นี่เลยเป็นพวงกุญแจ แล้วก็มีน้ำเต้าด้วยนะคะมีน้ำเต้าตรงนี้เป็นรุ่นรวยนะคะ เป็นรุ่นรวย ส่วนน้ำเต้าเนี่ยเราสามารถเปิดได้นะคะเปิดได้แบบนี้เลย เราจะใส่อะไรเข้าไปนะคะที่เป็นมงคลได้หมดนะคะ มีพี่บางท่านบอกว่า บูชาเขาได้สีผึ้งของหลวงปู่มานะคะเขาเอาสีผึ้งใส่เข้าไปไว้ในนี้ นะคะเขาก็จะได้ไปเป็นแบบนี้เลย นะคะเป็นความคิดที่ดีเป็นไอเดียที่ดี <laughs> รายการนี้นะคะแบ่งบูชาที่200 บาทเท่านั้นนะคะ200 บาท แล้วก็รายการต่อไป ลูกอมเทียนชัยนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วของขวัญของฝากญาติผู้ใหญ่หรือน้องๆหนูๆเด็กๆที่เกิดใหม่นะคะ ลืมตาดูโลกใหม่นี่เลยลูกอมเทียนชัย สอรอแบบนี้นะคะมีโค้ดชัดเจนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ใช่ของหลวงปู่ นะคะเป็นลูกอมเทียนชัยของหลวงปู่แท้ 1,000,000% นะคะ ลูกอมเทียนชัยเนี่ยเขาก็จะมีมาเป็นวาระแค่นั้นนะคะ รายการนี้แบ่งที่250 บาท นะคะ250 บาทเหมือนแผ่นปั๊มที่เอได้นำมาเผยแผ่นะคะหมดเกลี้ยงเลยในวันเดียวนะคะหมดเกลี้ยงเลยเนาะเพราะว่าเป็นแผ่นปั๊มที่สามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะเพราะว่าการที่ จะได้ยศเจ้าคุณเนี่ยเขาก็จะได้แค่ครั้งเดียวนะคะ รายการนั้นก็หมดเป็นที่เรียบร้อยยกเว้นว่า จะมีพี่ๆที่เก็บไว้นะคะพี่ที่อยู่ที่วัดนะคะเก็บไว้แล้วมีแบ่งอีกนะคะเดี๋ยวถ้าเอไปยังไงก็จะลอง สอบถามแล้วก็บูชามาแบ่งปันกันนะคะถ้ายังมีอยู่เนาะ แล้วก็รายการต่อไปแต่ก็มีถามเข้ามาเรื่อยๆเนาะแผ่นปั๊ม ช่วงแรกๆราคาเขาจะสูงมากเลย นะคะหลังๆมาก็ มีการปรับราคานะคะมีการปรับราคา รายการต่อไปยังมีแบ่งนะคะยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด รายการนี้เขาเรียกว่า เชือกกำไลหินหยกนะคะเขาสามารถปรับเล็กใหญ่ได้นะคะตรงนี้เขารูดได้เนาะ นี่เลยขยายได้ นะคะขยายได้เพราะว่าบางท่านเนี่ยชอบเล็กๆเอาไปปรับให้แน่นข้อมือบางท่านชอบหลวมๆนะคะ เราก็สามารถปรับได้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่200บาทนะคะ200บาทเท่านั้น ของเอใช้อยู่ไปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ นี่เลยที่ออกแรกๆเลยนะคะเอใช้อยู่เป็นแบบนี้ ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยรูปเขาจะเป็น แบบนี้นะคะ อันนี้เอเอาข้อมือมาใส่ข้อมือแล้วเอก็เอารูปเนี่ย ให้พี่เขาเลี่ยมให้นะคะ เอาเก็บไว้บูชาเนาะ อันนี้เป็นรายการที่เอใช้อยู่ วันนี้นะคะก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ ยังมีเหรียญ รายการนี้นะคะเป็นเจ้าสัวใครอยากเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวพันล้านนะคะรุ่นแรกเลย อันนี้เป็นเจ้าสัวพันล้านรุ่นแรกรายการนี้ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะ รายการนี้ออกที่วัดโพสีสะอาดออกปีนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงแล้วก็ข้างหลัง เขาจะมีเลขโค้ดไว้นะคะมีเลขโค้ดรันเลขทุกเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยได้ไม่ต้องกลัวนะคะรันเลขทุกเหรียญ รายการนี้550บาทนะคะ550บาท แล้วก็เนื้อต่อไป ชนวนนะคะเป็นเนื้อชนวน ใช่ไหมพี่เขาเรียกเนื้อชนวนเนาะ รายการนี้เป็นเนื้อชนวนนะคะ เห็นไหมคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอธิษฐานจิตนะคะ ที่วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีโค้ดสลอตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหลังมี เขาจะมีรันเลขนะคะมีรันเลข รายการนี้แบ่งที่650บาทนะคะนี่เลย650บาทนะคะ แล้วก็เนื้อต่อไป เนื้อนี้นะคะเป็นเนื้อนวะนะคะเนื้อนวะ เนื้อนวะ กำมะหยี่เขาจะเป็นสีส้มนะคะ เนื้อนวะ โห เนื้อนวะโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะคะโค้ดสลอเห็นไหมคะ อยู่ด้านหลังแล้วก็เลข run number อุ้ยยังอยู่ที่หลักร้อยนะคะ629 629นะคะ อยู่ที่หลักร้อย รายการนี้แบ่งที่990 บาทเท่านั้นนะคะ มีไม่เยอะนะคะมีรายการละเหรียญ2เหรียญเนาะมีไม่มากมีทองแดงนะคะทองแดงเนี่ยจะมีมากหน่อยมี4เหรียญ4หรือ5มี5เหรียญนะคะแล้วก็ เนื้อนวะ ตอนนี้ เหรียญสุดท้ายแล้ว โอ้มีอีกเหรียญนะมี2เหรียญค่ะยังเหลืออีก2เหรียญนะคะ แล้วก็เนื้อชนวนมีอยู่3เหรียญนะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็ รีบกันเลยนะคะรีบกันเลย รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป เอมีเหรียญคำพรมาแบ่งนะคะเหรียญคำพร มีอยู่2กล่องนะคะกล่องนี้ไปลุ้นเลขเอานะคะส่วนกล่องนี้ แกะให้ชมแล้วนะคะแกะให้พี่ๆชมแล้วเป็นเหรียญคำพรนะคะเหรียญคำพร สร้างโบสถ์นะคะสร้างโบสถ์มหาอุดนะคะ สร้างโบสถ์มหาอุดอันนี้ของอาจารย์ลิงจัดสร้างหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะคะ อาจารย์ลิงก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่เลยนะคะตั้งแต่ อยู่ดูแลหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ขอให้โชคดีอีกด้านนี้เป็นรวยนะคะรวยแล้วก็ด้านนี้ล้านนะคะรวยล้านแล้วก็เป็นภาษาจีนเป็นคำเขาเรียกว่าเป็นคำพรของคนจีนนะคะ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ขอให้โชคดีรายการนี้แบ่งบูชาที่500 บาทนะคะ ใครสนใจจะเอาเป็นแบบซีนเดิมไปลุ้นเลขก็ได้นะคะ500 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไป เป็นพระผงนะคะพระผงรุ่นเก้ารวยข้างหน้าเนี่ยเป็นหลวงพ่อพระใสนะคะอันนี้ก็ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะ ข้างหลังจะเป็นรูปหลวงปู่แบบนี้ หลวงปู่ในรูปของเม็ดแตงนะคะต่อเก้าไว้นะคะต่อเก้าเก้ารวยนะคะ วัดโพสีสะอาด นี่เลยรายการนี้แบ่งที่EP 2นะคะ EP 2แบ่งที่600เท่านั้นนะคะ EP 2เฉพาะ EP 2นะคะ600ให้พิมพ์มาด้วยนะคะว่าบูชาเก้ารวยใน EP 2นะคะ ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่990 บาทนะคะสำหรับ EP 2เนี่ยแบ่งให้นะคะในราคา600 บาทเท่านั้นมีแบ่งแค่องค์เดียวนะคะสำหรับ EP นี้นี่จดไว้แล้วไม่ต้องกลัวอันนี้คือราคาเต็มเขานะคะ รายการต่อไป หลวงปู่นั่งตังนะคะเป็นพระผงเศรษฐี77นะคะในรุ่นเศรษฐี77เนี่ยก็จะมีแค่รายการนี้รายการเดียวที่เป็นพระผงนะคะที่เหลือเขาจะเป็นพระเหรียญหมดเลย นะคะข้างหลังเป็นสีวลีด้วยที่สำคัญ เป็นรุ่นที่หลายๆคนกำลังตามหานะคะ กำลังตามหาพระสีวลีของหลวงปู่ศิลานี่เลยมาแล้ว ได้มาแล้ว สีวลีเทพเจ้าแห่งการนำทางนำไปสู่ความสำเร็จ นะคะ เศรษฐี77นะคะอันนี้ออกที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือวัดโพธิ์ศรีสะอาดนั่นเอง วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ รายการนี้สำหรับ EP 2 นี่นะคะราคาปกติของเขา EP 2 EP 2นะคะแบ่งที่990 บาทเท่านั้น มีแบ่งแค่1องค์นะคะสำหรับ EP 2 EP 2 แบ่งที่990 บาทเท่านั้น ใครไวใครได้นะคะนี่เลย ใครไวใครได้สำหรับ EP นี้เนาะ ใครจะเป็น เจ้าของนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกใครนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกใคร ในราคาที่ย่อมเยา รายการต่อไปนะคะขุนแผนขุนแผนก็มีจัดโปรให้นะคะขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะรายการนี้ สังเกตได้ว่าจะหายากมากมีหมุนเวียนน้อยมากแล้วนะคะสำหรับขุนแผน ขุนแผนนี้นะคะเป็นขุนแผนปลาไหลเผือก นะคะขุนแผนปลาไหลเผือกมีลันเลข แล้วก็ข้างหลังมียันปลาไหลแล้วก็มีมวลสารของหลวงปู่ด้วย นะคะมวลสารของหลวงปู่ ยันปลาไหลเผือกนะคะ รายการนี้สำหรับ EP นี้นะคะนี่คือราคาเต็มของเขานะคะ EP 2นะคะ EP 2เอแบ่งให้ ในราคานี้เลย EP 2เอาไปเลยนะคะ 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ มีองค์เดียวนะคะมีแบ่งให้แค่องค์เดียวสำหรับขุนแผนปลาไหลเผือก EP 2นะคะมีองค์เดียวนะคะมีองค์เดียวแล้วก็รายการต่อไป อันนี้เป็นพระสมเด็จเสาห้านะคะเป็นเนื้อผงเก่ารุ่น1ปี63นะคะ ข้างหลังเป็นรูปหลวงปู่สมเด็จนะคะเป็นสมเด็จ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่ารุ่นหนึ่ง เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะคะ ประกันแท้ให้1,000,000%สำหรับ EP นี้นะคะ EP นี้ แบ่งให้นะคะในราคา 500 บาท 500 บาทเท่านั้น ให้พิมพ์มาว่า EP 2 นะคะ พิมพ์มาว่า EP 2 นะคะ 500 บาทเท่านั้น ค่ะ วันนี้ก็สำหรับ EP 2 นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ 0924360245 นะคะ เดี๋ยวรอติดตาม EP ต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีก สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ